เรามาดูกันว่า ISO 22716 ต้องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยต้องมีการจัดการเรื่องของวัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามนะคะ อย่างที่ 2 เรื่องของสุขอนามัยของพนักงานนะคะ ควบคุมในเรื่องของการแต่งกาย แล้วก็การทำงานตามโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้นะคะ อย่างที่ 3 คือในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของการผลิตนะคะ ตรวจสอบทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ ข้อที่ 4 คือมีระบบการบันทึกข้อมูลและเอกสารระบบคุณภาพ มีหลักฐานในการทำงานที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยเรามีบริการตั้งแต่เรื่องของการออกแบบโรงงานให้ถูกต้องตามหลักของอย.แล้วก็ขอสถานที่ผลิตให้ผ่านนะคะ รวมถึงบริการในเรื่องของการรับขอสถานที่ผลิตนะคะ เรื่องของการ จัดทำระบบมาตรฐาน GMP ISO 22716 แล้วก็ ISO 9000 นะคะ รวมถึงมาตรฐานอื่นๆสำหรับโรงงานอาหารอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ รวมถึงเรายังมีอีกภารกิจหนึ่งที่ช่วยผู้ประกอบการคือในเรื่องของการพาลูกค้าแมทชิ่งธุรกิจนะคะ ทั้งในและก็ต่างประเทศเพื่อช่วยในการเพิ่มยอดขายให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะ